จบแล้วก็จะไปไหนหรือจะไปทำอะไรตรงไหนก็ได้
เราอยากให้คนรุ่นใหม่มาสืบทอดในเรื่องของหลายๆสิ่งเนาะอย่างบรรพบุรุษได้สร้างไว้
อยากให้เขาไปลองประสบการณ์ใหม่ๆก่อน
อยากลองใช้ชีวิตตัวเองอยากลองพึ่งพาตัวเองก่อนครับอยากลองทำตามฝันก่อนครับ
ถ้าหนูไม่ได้ทำงานที่นี่ชีวิตหนูอาจจะไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวหนูขนาดนั้น
แต่สุดท้ายแล้วเชื่อว่าทุกคนจะต้องกลับบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเข้ามาดูกัน
ชุมชนของหนูเป็นชุมชนทอผ้าตั้งแต่หนูเกิดมาเลยค่ะ มีการทอผ้าผ้ายกดอกลายขิดเงี้ยค่ะ มีทั้งโฮมสเตย์
ต่อมาเอ้าที่ไหนก็มีอีกแล้วอุ้ยที่ไหนก็มาโคนมาโคนมีทั่วไปเลย
แกก็ทำมานั่นแหละแต่งานที่แกทำเงี้ยมันก็อาจจะยังขายไม่ได้มันใช้เวลานานหน่อย ตั้งแต่เล็กเลยเมื่อก่อนยายอ่ะจะทอผ้าอยู่ที่ใต้ถุนบ้านหนูก็ไปเล่นในกี่ทอผ้านั่นแหละ ก็ไปเป็นไกด์เด็กปั่นจักรยานพานักท่องเที่ยวไปทอผ้า หนูก็ซึมซับทั้งวิธีการทอวิธีอะไรต่างๆค่ะ หนูก็ชอบที่จะเอาผ้ามาทำเป็นเสื้อมาประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้วค่ะ หนูจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ เรียนคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะ ตอนนั้นครูแนะนำหนูว่าถ้าเราอยากไปเรียนแฟชั่น เราจะมาเรียนบ้านเราทำไม ทำไมเราไม่ไปดูในแหล่งเขาก่อน ไปศึกษาตลาดที่นู่นนะ มันใกล้แหล่งขายผ้า แล้วก็ไปศึกษาแบรนด์ต่างๆ ในพหุรัตน์สำเพ็งเขามีเนื้อผ้าอะไรบ้าง เรียนจบปุ๊บก็รีบกลับมาหมู่บ้านให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ชุมชนก็จะเป็นพวกยายๆส่วนใหญ่เป็นคนทำอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็กลัวไม่มีคนสืบทอด กลัวแบบว่าผ้าทอของเราอ่ะ มันไม่มีคนทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ หนูเรียนเกี่ยวกับสิ่งทอมา หนูก็อยากเอาความรู้เกี่ยวกับสิ่งทอมาใช้ที่ชุมชน เราก็เลยเอามาปรับเปลี่ยน
พี่เคยแย้งเขาทีนึงบอกว่ามันจะได้เหรออย่างนี้เราก็เคยทำมาแล้วนะแล้วจะมาเปลี่ยนของเราอย่างเงี้ย
บางทีก็โมโหเฮ้ย อย่างเอ๊แล้วก็ยังว่าบอดี เดี๋ยวจะได้ไม่ใจ
พอหนูได้ออกไปเห็นเนี่ยเหมือนไปเปิดโลกกว้างของหนู ปกติบ้านหนูเขาใส่แค่ถุงย่ามกันนะคะ คือเขาไม่ได้สะพายกระเป๋ากันแบบว่ามีซิปมีอะไรเยอะแยะ แม่ๆเขาก็สะพายถุงย่าม คนนั้นก็ถุงย่ามเหมือนกัน คนนี้ก็ถุงย่ามเหมือนกัน แตกต่างแค่เอาผ้าอะไรมาทำถุงย่าม แต่พอไปดูในห้าง อ๋อ เขามีมามันไม่ใช่ถุงย่ามแบบบ้านเรานี่นา มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมบางอันก็เป็นทรงกลมก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจะได้ห้องยายเหลี่ยม สบายดีก่อน
<laughs> สบายดีแต่
รอบนี้ได้กี่ผืนเนี่ย
รอบนี้นี่ยังไม่ได้5 นิ้วจะเลยเพิ่งต่อ
แกก่อยยาไปบอ
ก่อยยาไปปวดแข้งปวดขาหมดทั้งวันนะ
สักพักก็ไปเดินเล่นแล้วก็ก่อนกลับมาโตมันก่อน
เออ กลับมาต่อคุยกัน
แล้ววันนึงจะได้ต่อใดเนี่ย
10 นิ้ว10 <laughs> นิ้ว
วันละน้อยบอ
วันละน้อย
กว่าจะได้ 80กับ
โอ้ยหลายวันสีนี้ได้มา
ได้มากี่ผืนเนี่ย
สี่
สีเขียวเนี่ยนะ
เออเขาให้มาสี่ผืนอ่ะ
สีแล้วกะ คราวหน้าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปสีอื่นดีกว่าบอ
อืม
จะได้บอกกาย
บอกไก่มันได้สีอื่นมานะ
ช่วงแรกๆเขาก็ชอบแค่โทนของเขาโทนมืดๆเข้มๆเพราะอาจจะเป็นเรื่องสายตาด้วยอาจจะแบบว่าแกอาจจะไม่ชอบปักสีสว่างกันหรือเปล่าอย่างนี้ก็เราก็ไม่รู้นะคะ แต่เราก็พยายามให้แกปัก
เมื่อก่อนเขาก็ต่อผ้าอย่างนี้เลยนะ ตอนใส่กันนะ เมื่อนี้ได้เขายกดอกเอามันจะได้ทอเห็นดอกดีจะได้ กว่าจะมาทอยกกว่าจะทอกว่าจะได้ผืน ตั้งหลายวัน ที่เขาเหยียบแป๊บแป๊บแป๊บแต่เขาวันละผืน เขาก็ได้แต่เขาได้ถูกผืนละ100อันนี้เขาให้250หลายวันเหมือนกันเป็นอาทิตย์กับบางทีอะ ก็คิดกำลังจะเลิกกันแต่เขายังเลิกมันเลิกเนี่ย มันไม่มีไข่ทอ ผ้าดอกเอบ่มีคนทอ เขามีแต่ทอสีตะกอแล้วก็ตะกอมันตอง่าย ผ้ายกดอกนั่นแหละยาก อันนี้กว่าจะได้ผืนเว้ย มันปวดมันอย่างเขาบอกเขามีคนทอที่เขาไปทำต่อเสร็จกับสีนี้บอกเอาซะมาเอาสีใหม่
นี่ลายอย่างก็
เก้างามดอกพิกุล
เอายายช่วยจับผมดู
อ๋อ
เจอกันกลางดู อุ้ยจัดเหมาะบ่ ต่อเป็นระเบียบเรียบร้อยผืนนี้ยายใจเวลากี่วันเนี่ย
โอ้ย8 วันปะเนาะ
8 วันอุ้ยเหมาะเงาเหมาะใบ บึดรอบนี้มันเป็นสีเขียวอย่างเนี่ย
เขียวหัวเป็ด
เขียวหัวเป็ดบ่เดี๋ยวรอบหน้าเขาเอาใส่เป็นร่องโยกเป็นสีม่วงอีดูดูม่วงอ่อนนี่โยกบ่แล้วก็เอาเป็นสีกลมเข้มเนี่ยต่ำปื้น
นี่ตาม ปื้น
ดูว่ามันจะงามก่อนเขาต้องลองก่อนบ่ งามบ่งามเขาก็ต้องลองสักผืนนึงก่อน ช่วงแรกๆก็ยาก <laughs> ยากมากเพราะว่า มันอาจจะแบบว่าเราเป็นเด็กเนาะเราก็จะไปบอกเขาตรงๆเลยไม่ได้เราใช้คำว่าไม้อ่อนดีกว่าเราก็จะค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆตะล่อมค่อยๆปรับแต่เราจะไม่ได้แบบหักโป๊ะเลย
ถึงเขาบ่จอบใจเขาก็ต้องท้อให้เขา
ยายหรือว่าเขาลองสองสีนี่ก่อน
มันจะเข้ากันดีเหรอ
คนแก่เนาะพี่เขาก็ไม่ได้เข้าใจทฤษฎีสีที่หนูเอาสีสันไปใส่เยอะเกินอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ยังไม่มั่นใจเราเพราะเราเองก็ยังไม่เห็นผลงานนะคะที่น้องเขาจบมาใหม่ๆเขาอาจจะมองไม่ออกว่ากลุ่มตลาดกลุ่มเป้าหมายของเรามันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะแค่ทฤษฎีใช่ไหมคะในเรื่องของการปฏิบัติจริงๆหรือว่าในรูปแบบของหลายๆด้านมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีประสบการณ์
มันจะเป็นแบบเดิมๆลูกค้าเขาก็เบื่อเนาะเอาแบบไหนก็ปริ้นแบบมาเดี๋ยวยายทำ
โอ้ยมันลุ่มล่ามมันหลากหลายมัน ผ้าบ่ฮู้ว่าขี้ชิ้นขี้สีบ่ฮู้มาอยู่ในผืนเดียวกัน
ถ้าเราจุกจิกมากเนี่ยค่ะบางทีเขาไม่ปักให้เรา
น้องเต้เหมือนก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านเนาะ Facebook อะไรที่เราไม่นางก็เข้ามาอย่างเงี้ยโดยแบบไปข้างนอกไปเห็นโลกกว้างไปโน้นไปนี้อย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกแบบพัฒนาทำให้แบบมีตลาดเกิดขึ้นทำให้เรามั่นใจว่างานด้นมือสามารถแบบไปได้อีกเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่า สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่ว่าแค่เราเป็น LGBT ผู้หญิงผู้ชายทุกคนเป็นคนเหมือนกันสามารถทำงานได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบ ช่วงแรกๆอาจจะกีดกันเราแบบว่าไม่ให้เราเป็น LGBT แต่พ่อหนู คือเขาไม่ได้อยู่กับหนูตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็ไม่ได้เข้าใจหนูแต่หนูอยู่กับพวกยายๆตั้งแต่เด็ก
ไป เนี่ยหมักผ้าได้
เขาจะเข้าใจหนูหมดเลย หนูจะทำอะไรอย่างเงี้ยยายๆเขาก็จะไม่ได้ห้าม แต่หนูก็มองว่าถ้าเราไปเครียดเราไปจมอยู่กับคำพูดของพ่อของที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปไม่ได้หนูก็แค่มองข้ามค่ะ เรากลับมาแล้วเราไม่ได้กลับมาอยู่เฉยๆเรากลับมาช่วยพัฒนาชุมชนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วยแหละว่าเราก็จะทำให้เขาให้เห็นว่าเราทำได้จริงๆสังคมมันเปิดกว้างแล้วก็สื่อโซเชียลมีการแพร่กระจายเรื่องนี้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้ชุมชนยอมรับมากขึ้นแล้วชุมชนเราเป็นชุมชนท่องเที่ยว จะมีลูกค้าที่มีความหลากหลายอะค่ะ หลากหลายทางเพศหลากหลายทั้งชาติพันธุ์หลากหลายเชื้อชาติหลากหลายภาษาคือเราอยู่ร่วมกันได้อย่างเงี้ยค่ะ เป็นโชคดีของเราที่เราอยู่ในชุมชนที่เราเจอผู้คนมากหน้าหลายตา คือเขามีฝีมือค่ะแต่เขาไม่รู้ว่าจะเอางานฝีมือเขาไปขายที่ไหน แต่มันก็จะเป็นแบบลายเดิมๆเช่นปักดอกจันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นผ้าพื้นถมเต็มทั้งผืนโดยแม่เขาก็จะใส่สีที่แกเคยเห็นในชีวิตประจำวันเนาะเป็นแม่สีสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองแค่นั้นแกก็จะจำกัดสีแกอยู่แค่นั้น
คนเฮามันคนละจิตละใจอ่ะแล้วแต่ใจเขา แล้วแต่เขาจะออกดีไซน์แล้วแต่ใจเขา
ก็จะมีพวกงานปักอย่างเงี้ยค่ะหนูแบบว่าดีไซน์เป็นกระเป๋าแบบใหม่ๆ ถ้าแม่แกคิดไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็หารูปแล้วก็ปริ้นเอามาให้แม่เขาดูว่าอ๋ออย่างเงี้ยนะมันมีอย่างนี้มีอวกาศนะแม่เคยเห็นไหมดาวเสาร์มันจะเป็นอย่างนี้นะพระอาทิตย์มันจะลวดลายเป็นอย่างนี้นะเอามาให้เขาปัก เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่เคยเห็นเขาเลยจินตนาการไม่ออกค่ะ
ออกแบบมา ว้ายมันอยากอย่างจะอันมันจะได้ขายกะ
เขาจะเอาไปเป็นยกดอกมาผสมผสานกับไอ้ด้นมือของเขาเราก็คือแย้งไปแต่ว่าเขาบอกว่าทำดูก่อนทำไปเถอะเดี๋ยวก็มันก็ไปดีเองเขาเหมือนกับเขาหาตลาดด้วยเนาะ
ป้าป๋องป้าป๋อง
จ๋า
วันนี้เอาฝ้ายมาให้เต็มเลย
สมมติว่า ทำนกทำอะไรสักตัวสีมันจะต้องอย่างนี้ไงมันไม่มีไงคราวนี้การผสมสีมันก็ยากคราวนี้เราต้องคุยกับนางไง
เห็นไหมรอบนี้มันจะมี two-tone แบบ
มันจะมาเป็น two-tone สีเจ็บจี๊ดจ๊าดเลยนะสี ไอเราก็โอ้ยแต่มันคือยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างนี้ไงจากที่ว่าผ้าหมักโคลนมันก็สีพื้นมันก็ดำมั่งน้ำเงินมั่งอะไรพวกเนี้ยพอมาเจอสีนางมันก็ทำผ้าเราเด่นเป็นสีที่สวยที่สดนางก็มาจุดประกาย
เหมือนเป็นชาติสีรวมของฝ้ายเลยอะ <laughs> ส่วนใหญ่เราก็จะเอาตัวอย่างไปให้เขาดูค่ะว่าแม่ถ้าชิ้นนี้นะถ้าปักได้ประมาณเนี้ยแม่ก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นนะแต่แม่ถมให้แน่นแบบเนี้ยแม่ใส่สีเยอะๆสีสันสดใสแบบเนี้ยแม่ก็จะได้ราคาแบบสูงขึ้นนะแล้วแม่แกก็จะมีกำลังใจในการปักอย่างเงี้ยค่ะ งานปักของที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นคืองานปักของที่ชุมชนหนูคือจะปักแน่นแบบถมทุกอนูเหมือนเราสร้างผ้าชิ้นใหม่ขึ้นมาครับ ใบละประมาณ 3,000 บาทเนี่ยค่ะแพงที่สุดก็ล่าสุดเลยก็ 8,000 บาท ก็จะต่อยอดเป็นของตกแต่งกระเป๋าค่ะก็คือเราเพิ่มกิมมิคของตกแต่งเล็กๆน้อยๆเข้าไปแล้วยิ่งเราทำมาจากของที่เหลือทิ้งจากการเย็บผ้าเหลือใช้จากการทอผ้าเอามาสร้างสรรค์ใหม่ให้เป็นพวงกุญแจ เป็นตุ้งติ้งตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะเอามาตกแต่งกระเป๋าทำให้กระเป๋ามันดูเก๋ไปแล้วมันยังเก๋เข้าไปอีกอะค่ะ
โอ้ยตายแล้วเอามาห้อยใครจะดูของน้องเนี่ย คนรุ่นเก่าดูแล้วหุ้ย ใส่ไปไหนหมาอย่าเห่ามันก็นะ โอ้ยหน่วยตั้ง 3-4 พันน่ะใครจะรับตาซื้อ
พอเราทำผลงานที่มันแปลกแตกต่างอะค่ะแล้วก็เอามาห้อยขายอย่างเงี้ยค่ะแล้วชาวต่างชาติเห็นเขาชอบเขาก็เอาไปขายต่อจะมาสั่งกับเราเรื่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นประเทศจีนค่ะ ถ้ามองว่าที่นี่เป็นบริษัทใช่ไหมคะหนูก็เหมือนอยู่ในตำแหน่งการตลาดค่ะแล้วก็การตลาดสมัยก่อนอาจจะเป็นไปขายหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูคือเป็นการตลาดสมัยใหม่คือเราก็จะมีขายของออนไลน์บ้างไลฟ์สดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เราก็เจอกันที่เดิมอีกแล้วนะคะ กับเพจผ้าลายขีดหมักโคลนบ้านนาต้นจั่นนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องยกสินค้าในหมู่บ้านมากระทั่งชุมชนเลยนะคะ
เราเริ่มไลฟ์สดตั้งแต่
พี่ๆจ๋า
4 ปีที่แล้ว ไลฟ์สดทุกวันถ่ายรูปทุกวัน หนูจะตั้งเป้าหมายว่าไลฟ์นี้ ขอให้สำเร็จคนดูสัก 5 คน จะได้สักใบละวัน เอ้ยวันละใบ <laughs> 1 เดือนถ้าเราขายได้ 30 ใบก็ยังดีเขาคิดเลขแล้วล่ะค่ะ บางวันเราโชคดีหน่อยเราอาจจะได้ 10 ใบก็เป็นไปได้
ตั้งแต่โซเชียลมันแรง ไม่ใช่ว่า สวัสดีค่ะ บ้านฉันเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว มีกิจกรรม มีของดี 1 2 3 4 เมื่อก่อนเนี่ยพูดเอา มาตอนนี้เนาะลูกค้าก็ช่วยได้เยอะบล็อกเกอร์บล็อกเกอย่างที่เขามาถ่ายนะ
2 เดือน บางทีก็ 2 เดือน 3 เดือน
ผลิตออกมาก็วัดจากความต้องการของกลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างให้ความสนใจนะคะว่าโอ้มันผิดแผกไปจากเดิมที่เห็นมีไม่กี่ลวดลาย แต่ณปัจจุบันก็คือมันเกิดการผสมผสานที่ลงตัวนะคะ ระหว่างภูมิปัญญาเดิมกับ คนรุ่นใหม่
ทุกชิ้นทุกงานเนาะที่ว่ารังสรรค์ออกไปแต่ละชิ้นน่ะยิ่งเห็นลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ซื้องานเราไปน่ะมันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบทำไปเรื่อยๆแบบมันมีความสุข มันมีความสุขที่ได้ทำงานแล้วก็ได้มีคนที่ว่าชื่นชอบงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้แบบว่าซอฟต์พาวเวอร์เลยว่าคิดถึงงานปักคิดถึงสุโขทัยอย่างเงี้ยคือเราอยากให้สินค้าของเราอ่ะมันไปได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกแนวอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ happy กันถึงหมด คนปักกับปักอยู่หันเนาะวันหมดวันหมดคืน คนแปรกับแปรอยู่หันเนาะ คนขายก็ขายไป ทุกคนมันมีรายได้มันก็ดีใจแล้วมีสตังค์
ใช่ว่าน้องเต้ได้ความภาคภูมิใจอย่างเดียว คุณยายคุณป้าคนเจ้าของชิ้นงานก็เกิดความภูมิใจร่วมกัน เขาซื้อไปด้วยความชื่นชม ชื่นชมในความมานะ ความชื่นชมในเรื่องของการให้ไอเดีย ความชื่นชมในแนวคิด และสุดท้ายคือความชื่นชมของคนในชุมชนว่าโอ้โหเขาสามารถสร้างกลุ่มสร้างเครือข่ายได้ แล้วก็สร้างให้มีเกิดผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ขึ้นมา แล้วคนมาซื้อหาเขาก็มีรายได้
คือเขาวางรากฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เราเป็นแค่เจน 3 ที่เข้ามาช่วยเข้ามาร่วมเฉยๆค่ะก็มันมีผลมากที่ทำให้หนูกลับมาอยู่ในชุมชนค่ะ เหมือนเขาปูทางมาให้เราดีแล้ว บางคนก็ไม่มีโอกาสที่จะเรียน บางคนก็ภาระหนี้สินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ต้องกลับมาทำงานที่ในชุมชนเลย แต่หนูอยากกลับมาเองค่ะ ทั้งยายเหงี่ยมทั้งแม่ทั้งยายนั่นแหละค่ะ ก็อยากไปทำงานอะไรก็ไปทำแต่กลับมาที่บ้านก็บ้านเราพร้อมอ้อมกอดตลอด เรามีฟูกนิ่มๆให้ล้มตลอด เราไม่ต้องไปล้มลุกคลุกคลานเอง ถ้าจะมาล้มก็มาล้มที่บ้านเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้ไปทำในแบรนด์ดังๆมากกว่าค่ะ มากกว่าที่เขาจะกลับมาอยู่ในชุมชนด้วยต้นทุนของเขาไม่ได้มีชุมชนรองรับเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากชุมชนที่เป็นชุมชนทอผ้าเหมือนบ้านเรา เหมือนวิถีชีวิตของชุมชนหนูมันหล่อหลอมจนกลายเป็นตัวหนูออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้นะคะว่าหนูอาจจะติดกับความคุ้นชินอะไรเดิมๆก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเสียโอกาสของหนูนะคะ
ไม่ได้บังคับเขาว่าเรียนจบแล้วเนาะจะไปทำงานอันโน้นอันนี้อะไรเราไม่ได้ว่าเขาตามความเขาคิด ตามเขาที่เขาอยากจะเป็น แต่เขาก็คิดของเขาเองว่าเขามีต้นทุน คือปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเขาสั่งสมไว้ให้เขาก็ไม่ไป เขาเรียนจบแล้วเขาก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านมาช่วยชุมชน หลายๆด้านหลายๆอย่าง
ถ้าเกิดไม่ได้มาทำงานที่หมู่บ้านนี้ก็น่าจะเสียดายความรู้มากๆเลย เพราะว่า ความรู้ที่เราได้มา ถ้าเกิดเราไม่ได้เอามาทำที่เนี่ย ที่นี่ก็อาจจะ ไม่ได้เรามาช่วยทำงาน ไม่ได้เรามาช่วย create ก็อาจจะไม่มีคนสืบทอด ก็ได้ค่ะ